ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
โอ้ยโอ้ยคุณคะดิฉันกำลังอกใจระทึกกันอยู่เนี่ยค่ะ วิ่งหนีแผ่นดินไหวออกมาจากตึกชั้นแปดกันนะคะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยเกิดขึ้นในชีวิตกำลังไลฟ์สดเลยนะคะแล้วรู้สึกตัวเราคงไปคงมาแล้วก็หันไปบอกดวงใจว่า
โอ้ย
เฮ้ยแผ่นดินไหว
ใช่พี่ดาว
แล้วก็แล้วดวงดวงบอกว่าไงจริงเหรออะไรเงี้ยแล้วเราก็
จริงเหรอมันจะเป็นไปได้ไงไง
เออแล้วเราก็เห็นไฟเนี่ยมันแกว่งแล้วก็ยังเรายังถ่ายเอาเอาคลิปเอาเอาตัวกล้องอะถ่ายไปให้ท่านผู้
ไฟไฟ
ขายให้เห็น
ชม ให้เห็นว่า
ให้เห็นว่าโคมไฟมันเริ่ม
แต่หลังจากนั้นท่านผู้ชมขา รุนแรงมากเรียกว่าไฟระเบิดแล้วแกว่งอย่างนี้เลยค่ะแต่เวลานี้คือ
ตึก ตึกแกว่งแบบ
ขอชม
เดี๋ยวน้องขวัญโทรเข้าเบอร์อีก
น้อง น้องในร้าน
นารา
นารา
พูดกับลูกหน่อยจะพูดกับ
น้องน่ารักที่สุดในโลกเลย
เอาไม่รับไม่ได้เหรอ
คว้าย่า
อ่า
คว้าย่าก่อนคนแรกแล้วปุ๊บแล้วก็พาย่าเนี่ยเดินมาแล้วก็
ใช่
ในระหว่างที่เอาลงมาเราอยู่ชั้นแปดแล้วเราต้องลงบันไดหนีไฟมาน้องจะถามตลอดไหวไหมคะไหวไหมคะแล้วตะโกนบอกพนักงานอีกท่านบอกว่าไปดูคุณอีกสองคนที่มาด้วยกันเนี่ยยังอยู่ในร้านเอาท่านออกมาด้วยเอาท่านออกมาด้วยไป้ดูอีกสองคนไปดูอีกสองคนน่ารักมาก
อืม โอ อืม
แล้วปรากฏว่าดวงดาวอ่ะมีกระเป๋าไปสองใบคือใบหนึ่งเป็นกระเป๋าตังค์
ค่ะ
อีกใบเป็นสัมภาระดวงใจเป็นคนหิ้วหิ้วของดวงดาวมาแต่กระเป๋าดวงใจอ่ะหาไม่เจอแต่ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะน้องพนักงานในร้านเอากระเป๋าของคุณดวงใจอ่ะถือแล้วก็วิ่งลงมาด้วย
คว้าไปเลยเพราะตอนนั้น
โอ้โห
ไฟมันแกว่งแรงมาก
คือมันแกว่งทุกคนแบบว่าเอาตัวรอดต้องออกมาจากตึกให้ได้ในบันไดหนีหนีไฟ
ใช่
แล้วดวงดาวลงมาแล้วแต่ปรากฏว่าสองคนยังอยู่ข้างบนโอ้โหแต่ว่าชมพนักงานน้องมากๆร้านนารา
ที่สุด พนักงานร้านนานาราทุกคนทุกคน
เก่งมากๆเขาแบบมีความรับผิดชอบดูแลลูกค้าอย่างเยี่ยมยอดมากโอ้โหแล้วดูทุกคนเนี่ยดูทุกคนเนี่ย
ดูแลลูกค้าเยี่ยมเลยค่ะ เดินมาส่งถึงรถเลย
ใช่แล้วพูดภาษาอังกฤษกับกับลูกค้า
ค่ะ ต่างชาติ
ต่างชาติด้วยนะ sir sir ทุกคำเลยอ่ะแบบว่า
เหรอคะ
แล้วพาเราลงบันไดหนีไฟลงมา
เออแล้วก็ พา พาลงบันไดหนีไฟมาแล้วประคองเราจงเราตลอดไม่เคยไม่เคยปล่อยมือจากดวงดาวเลยแต่ดวงดาวระหว่างที่ลงบันไดมาสวดมนต์ตลอด
ใช่ ใช่ เออไม่ได้สุดเหรอ
สวดมนต์คาถาหลวง
หลวงปู่ทวด
หลวงพ่อทวดใช่หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจะท่อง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 
เหรอคะ เหรอคะ
ตลอดเวลาเลยค่ะ
แต่คุณโยนัทตะโกนเรียกพี่ดาวตลอดพี่ดาวพี่ดาวพี่ดาว
ใช่เพราะว่าพลาดกันไงฮะเราเรามาก่อนเพราะว่าน้องไม่ให้เราไปล้าหลังรอเลยแบบว่าตอนแรกเราไม่รู้เรามุดลงไปใต้โต๊ะน้องบอกไม่ได้คุณขึ้นมาเดี๋ยวนี้
เออตอนแรกพี่ดาวมุดลงใต้โต๊ะก่อน
เออเพราะไม่รู้ทำไงไงกลัวไอ้ไฟมันหล่นมาใส่หัวหารู้ไหมว่าไม่ได้ต้องเอาชีวิตรอดจากตึก
เออ อ๋อ
ใช่ใช่
น้องน่ารักมากแล้วที่สำคัญคือ ไปดูแลแล้วหากระเป๋าดวงใจจนเจอว่ามีน้องพนักงานอีกท่านหนึ่ง
ใช่เขาถึงบอกว่าเอาชีวิตรอดลงมาก่อนเดี๋ยว่เขาดูให้ไม่เป็นไรมีกล้องวงจรปิดตลอด
ชมจริงๆนะ ใช ใช่เขาบอกไม่ต้องกลัวไม่ต้องเรื่องทรัพย์สินไม่มีหายร้านเขาไม่มีหายเพราะมีกล้องวงจร
แต่ร้านเขาดีจริงๆร้านนารา
นาราที่เอ็มควอเทีย
นารา ใช่
พนักงานทุกคนเยี่ยมยอดที่สุดของที่สุดท่านผู้ชมค่ะ
สุดยอดค่ะ ที่สุดค่ะซึ้งใจมาก
โอ้ย
โยแต่เพื่อนซึ้งใจโยวันนี้โยเรียกเรียกดวงตลอดเลยดวง่ใจไหวไหมดวงใจดวงใจ
ใช่ ใช โอ้ใช่ น่ารักที่สุด
ตอนแรกเขาเรียกพี่ดาวตลอดพอพอเขารู้ว่าเขา
พี่หลุดออกไปใช่ไหม
เอาหลุดออกไปแล้วพอลงบันไดหนีไฟเนี่ยเขาก็ต้องเรียกดวงตลอดเลยทุกขั้นเลยดวงดวงไหวไหมดวงดวงบอกโยโยเพื่อนโอเคโอ้ยโอเค
อืมอืม อืม ตอนนี้ตอนนี้ชัดสันหัวเราะ <laughs> นะแต่เมื่อกี้ไม่หัวเราะเลย
โอ้เขาแมนมากเลยแต่เขาแมนมากคุณขาดิฉันหอมมอบตำแหน่ง
เขานะ คุณโยคุณโยหันหันหน้ามานิดนึงเอ๊
เอ
รอด๊แล้วคลิปนี้ยาวหน่อยนะคะอยากให้ทุกคน่ได้รู้กัน
นี ท่านผู้ชมคะยังไม่ได้จ่ายเงินค่าอาหารเขาเลยค่ะ
ใช่เขาบอกไม่เป็นไร ออกไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเออสุดยอด
เหรอ
แต่แว่นตาของย่าที่ไลฟ์
หักเลยอะ
หักเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเหรอ เหรอ
เครื่องทำมาหากินไม่มีแล้ว
แล้วแล้วพี่ดาวหมายถึงว่าหักตอนไหนที่
ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้มันมันมาถึงที่มือตัวเองอ้าวแว่นหลากสลาย
อ๋อไม่รู้
ตอนตอนแรกอะเราจะหลบใต้โต๊ะใต้
แหลกสลายคามือ
เออพี่ดาวนั่นแหละนำก่อนนำใต้โต๊ะ
โต๊ะอาหารนะ
แล้วพนักงาน
พนักงานเขาบอกไม่ได้อยู่ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เออไม่ได้ค่ะไม่ได้ออกไปออกไปลงไปข้างล่าง
เพราะถ้าตึกมันถล่มลงไปเราก็อยู่ในนั้นแหละ
โอ้แต่แต่แล้วสมมติถ้าเกิดเราเป็นอะไรเราอยู่ด้วยกันสามคนเลยนะ ละ
มีเรื่องเล่าอีกแล้ว
ละ
เมื่อกี้เรากำลังจะเล่าในไลฟ์สดตอนที่สาวๆและอีกโยอ่ะพี่ดาวโทรมาตามว่าวันนี้มันนำเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม
ละ เขาเรียกว่ารักกันจนวินาทีสุดท้าย
เราเข้าเอกมัยไปเลยดีกว่าไป
ตอนนี้ขำนะ ตอนนี้ขำนะแต่เมื่อ
เหรอ
เข้าเอกมัยแล้วหาออก
กี้ท่านผู้ชมขำไม่ออกคลิปยาว
เอาเหรอ
เลียบด่วนไปเลยไง
นี้นะคะเป็นเรื่องเล่าจากเราสามคนค่ะ
เพราะเข้าไปนี่เดี๋ยวติด
ขอบคุณของขวัญที่ส่งมาให้เราสามคนตอนเราไลฟ์สดด้วยนะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ